พลิกบทอยู่นะไม่ห่วงสวยเท่าไหร่
รอบนี้เหมือนปลดปล่อยเยอะขึ้น
คิดถึงอะไรแบบนี้เหมือนกัน comedy ง่ายๆไม่ต้องแบบอะไรเยอะ
เออ นุ่นหมาป่า
어, 내가 악마로 보여?
어, 우리 윗집 사시나 보네.
잘 부탁드립니다.
คนละลุคกับเมื่อกี้เวอร์
내 딸 산지는 새벽 3시간 정도 악마한테 몸을 뺏겨서 완전히 다른 사람으로 변한다니까.
เดี๋ยว
황당하겠지. 내가 알아.
อันนี้รู้ว่าเรื่องจริงเมื่อกี้
ปีศาจ <laughs> เออ
내가 알아.
놈이 원하는 걸 해주지 않으면은 무슨 일을 벌일지도 몰라.
오, 진심을 다해서 날 즐겁게 만들어봐.
제가 감당할 수 있는 일이 아닌 것 같습니다.
ปีศาจที่น่ารักที่สุด
친구야,
อืม
고맙다.
아, 더 세게!
โอ้
그래, 뛰어!
อืม
용기를 내!
เออ
<laughs>
인간이든 악마든 약해 보인다 싶으면 우습게 보는 거 똑같아.
ไม่ได้ไป ห้ามนะ
잡아봐! 날 지켜주고 있다는 그런 느낌.
โคตรวุ่น
너도 진심이구나? 이 몸에서 나가라고 3번 말해. 내가 사라지는 날이 올지도?
너에게 명한다. 당장 그 몸에서 나가라! 아니야, 아니야, 하지마, 하지마, 하지마.
เฮ้ย
아니야, 그런 거 하지 마.
<laughs>
โอเคมา
ยุนอา
มาเล่น comedy เหรอ
อืม
จริงเล่น comedy แล้วก็พลิกบทอยู่นะปกติยุนอาจะเป็นแบบ look แบบ
อ่ะ อืม ใสๆ
สวยหวานนะสวย
สวยๆ
เออ
หวานอ่า
นางฟ้าอะไรอย่างงี้อันนี้แบบว่าพลิกบทมาแบบไม่ห่วงสวยเท่าไหร่แต่ก็ยังสวย
อืม อืม ก็ยังสวย
อืมแสดงแบบว่าเละเทะยังไงก็ดูสวย
เออจริง
รอบนี้เหมือนปลดปล่อยเยอะขึ้นเนาะ
ปลดปล่อยมาก
เออ
เออแบบไม่เขาเรียกอะไรไม่กลัวเสียภาพลักษณ์เลย
ใช
ดูเขาสนุก่อ่ะ
เออ
เหมือนเขาอาจจะอยากเล่นอย่างนี้มาด้วยอยู่
เออ
เออ
แล้วเนาะ
ฉีกภาพดี
เป็นพล็อตเกี่ยวกับผู้หญิงที่โดนปีศาจสิงเนาะกลางวันเป็นอีกร่างหนึ่งกลางคืนอีกร่างหนึ่ง
อืม เออ คือจังหวะที่แบบผีเข้านี่ก็คือแบบดีอะ
แบบกูเอาป่วนเอาเละอะแล้วก็พระเอกคือว่างงานก็เลย
เออ อืม
อืม
โดนจ้างให้มาดูแล
อืม
ดูแลไปดูแลมาก็เหมือนจะชอบ
อืม
เออสรุปผีเข้าจริงเหรอ
ปีศาจสิงจริง
อืม
อ๋อเหรอ
เออ
เออไม่กี้เท่าที่อ่านเหมือนบอกว่าลูกสาวฉันโดนปีศาจสิงอะไรเงี้ยเหมือน
อืม
อ๋อ
แบบออกมาแค่ตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วก็แอบแฟนตาซีนิดหนึ่งเลยเนี่ย
อืม
ใช่ใช่แล้วก็เออพล็อตน่าจะแบบไม่ได้มีอะไรมากดูชิลๆสบายๆแบบป่วนๆ
อืม อืม
แบบปล่อยสมองวะ
ดู จริงปล่อยสมองเออแบบคิดถึงอะไรแบบนี้เหมือนกัน comedy ง่ายๆไม่
เออ เออ
อืม
ต้องแบบอะไรเยอะ
อืม
ตอนที่ดูอ่ะชอบอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องคอนเซปต์สีเขาว่าจับคู่สีเรื่องชุดเรื่องฉากอะไรเงี้ย
อ่า อืม
อืม
มาโคตรน่ารักเลย
สดใสมากเนาะอืม
เออตอนเป็นผีสิงก็คือแซบแม่ตัวแม่
ใช
เหมือนผีสิง่เขาจะใช้แบบโทนแดงๆร้อนๆแต่ตอน
มาก อืม
เออ
อืม
เช้ายุนอาจจะใส่สีฟ้าสีนิ่มๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมเออ
หวานหวาน
เออใช่
เอาให้รู้ไปเลยว่ามันคือคนละตัวกันอะไร
อืม ใช่ใช่แ
เออ
เงี้ยอืม
ต่เท่าที่ดูยุนอาแบบว่าสามารถแสดงทางสายตาได้ดีนะแบบว่าพอตอนกลางวันก็เป็นผู้หญิงหวานเรียบร้อย
อืม อืม
อืม
จริงเออพอกลางคืนเป็นเยตัวแสบ
อืม เออ
อืม
จัดจ้านเออ
น่าดูมากดูแน่ๆ
เออ
เรามันเจนสองอยู่แล้ว
โซวอนโซวอน
เรามันจริง โซวอนอย่าลืมไปดูกันนะคะ PrettyCrazy เดี๋ยวสวยเดี๋ยวแสบผมแทบจะ
เออ
crazy
ชอบชื่อไทยอ่ะ
วันที่ 4 กันยายนชื่อไทยน่ารักนะ
เออ
นี่เราต้องถือตลอดเลยปะเนี่ย
เฮ้ยพี่เพิ่งรู้ว่ามีแบบเขาเรียกว่าอะไรวะแม่เหล็กนี่เหมือนกัน
อ้าว
อ่ะแจม
นี่ไงเอ้าเพิ่งรู้เราก็ถือมาตลอดกลัวเสียงมันไม่ชัดถือมาตลอด
จริงๆมันเหน็บได้มัน
มีคนถามมาว่าเราใช้ไมค์อะไรก็คือ DJI 2นะจ๊ะ
เป็น DJI 2
เสียงดีที่ทุกคนได้ยิน
ใช่ เป็นตัว charger นะครับทุกคนมันมีตัวแบบว่าให้ชาร์จ มีกล่องให้ชาร์จ สามารถเหน็บใส่ได้เลย
เออ
ใช้กับ Type C ใช้ง่าย
ขายของวะเนี่ย
ฝากด้วย กันนิดนึง
ก็ขาย
กันนิดนึงช่วยกันหน่อย
ก็ขาย
กันนิดนึง
ลาโลภดูทุกเรื่อง